คุณอรรถพลสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณป๊อปอัตพลครับจากบมจคริสเตนนี่และนิวเซนไทยจำกัดครับผม
วันนี้มีตำแหน่งอะไรมาคุยกับเราครับคุณอรรถพล
วันนี้จะ search ในส่วนของงาน Scaffolding and Steelwork Manager ครับผม
Scaffolding
ใช่
Manager
ครับผม
จริงๆอันนี้ชื่อเฉพาะต้องถามคุณอรรถพลนิดนึงว่าเทียบเท่าผ่านประสบการณ์ตำแหน่งอะไรมาได้บ้างครับ
อันที่จริงถ้าเทียบตามประสบการณ์ครับเขาอาจจะเคยเป็น project manager หรือเป็นผู้จัดการโครงการมาก่อนก็ได้ครับผม
อ่าโอเค อันนี้มาเป็น
Manager ผู้จัดการ
Project Manager
ครับแต่ว่านิดนึงครับไอ้ตรงนี้ location จะอยู่ที่ชลบุรีที่ศรีราชานะฮะ
ครับ
แต่เดี๋ยวตัว keyword เนี่ยเราค่อยไปเพิ่มนะครับ
ใช่
Project Manager กับเมื่อสักครู่จะเป็นอะไรนะครับ อีกชื่อหนึ่งคุณอรรถพล
งานเหล็กอะครับ Steelwork Manager ครับ
Steel Work อ๋อ Steel Work โอเค
Steel Work Manager อันนี้ถามนิดนึงครับ แล้วถ้าเราเพิ่มชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมที่เป็นพวกแบบ Civil Engineer อะไรพวกนี้ แล้วเดี๋ยวเราไป scope จาก keyword ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราค่อยไปจับ keyword ก็ได้ครับ
คือเนื้องานมันจะเทียบเท่ากับ Civil ไหมครับคุณอรรถพล
อันที่จริงมันก็เหมือนกับงาน civil แต่ว่าจะเน้นเรื่องของงานเหล็กครับจะมาดูเรื่องของงานเหล็กแล้วก็ดูเรื่องของงานนั่งร้านโดยเฉพาะครับผม
โอเค อันนี้ผมถามนะครับ เราเลือกเป็นแบบ Site Manager แล้วเราใส่ keyword แบบนั่งร้านอย่างเงี้ย หรือแบบ Scaffolding อย่างเงี้ยได้เลยไหมครับ
ได้ครับก็ได้ครับผม
ลอง
ได้โอเค
โอเค
แล้วชื่อที่ขึ้นมา
อ่ะ
Site Engineer ได้ด้วยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเลือก Site ออกแบบโครงสร้างได้ไหมครับ
ออกแบบโครงสร้างได้ครับเพราะว่าเขาต้องใช้ แคด ด้วยได้ครับได้ครับ
โอเค
Project Engineer ฮะ
Project Engineer ได้ อืม
ได้ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวมาที่ keyword
ได้ครับ
ผมว่าตรงตัวพี่ป๊อป Scaffolding กับ
ใช่ใช่ใช่ลองใส่ keyword ตรงๆเลยเป็น Scaffolding
กับนั่งร้าน
มี scaffolding มี steelwork ฮะ
Steel Work นะครับ แล้วก็นั่งร้านถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าเป็นภาษาไทยก็นั่งร้าน
คำนึงน้องป๊อปมีคำว่า steel กับเหล็กดีไหมลองติดไว้หน่อย
เป็นงานเหล็กใช่ครับ
แล้วก็งานเหล็ก
Steel เฉยๆผมกลัวจะกว้างนะ
อ่ะลองดูแค่นี้ก่อนก็ได้
ครับผม
แล้วเดี๋ยวถ้า steel มันกว้างเกินเดี๋ยวเราค่อยไปตัด steel ออก
ใช่ครับ
ได้ครับ
ขึ้นมาก็เป็น project อันนี้ สี่พัน กว่ายังเยอะ โอเคอันนี้ตรงนะครับ แต่ว่าต้องชลบุรีถูกไหมครับ
นั่งร้าน
ใช่ครับอยู่ที่ศรีราชาครับสถานที่ location ใช่ครับ
ราชา โอเค ทีนี้ถามนิดนึงก่อน ถ้ามาเป็นแบบนี้เป็น project engineer นะครับ ตรวจสอบนั่งร้านแบบนี้ scaffolding แบบนี้ได้ไหมครับ เอาแง่ของ keyword ก่อน
ถ้า keyword ได้ครับในแง่ของ keyword ได้ครับได้ครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวที่เราดูคนถัดไปนิดนึงนะครับ เช็ค keyword ก่อนว่า field keyword เป็นยังไง
นี้จะเป็น Civil Steel Steel Structure นะฮะ เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึง โอเค เดี๋ยวลองดูคนถัดมานะครับ Steel จะจับ Steel เยอะนะครับ Steel Steel Structure เหมือนกันนะฮะ
ครับแต่ว่าดู scaffolding จะน้อยไปครับมันจะเน้นไปทาง
ใช่ Scaffolding มันจะน้อยไป
steel
พี่ป๊อปเราตัด Steel ออกดีไหมฮะ
เอาแค่แบบ scaffolding อย่างเดียวก็ได้ เอาเหลือแค่นั่งร้านอย่างเดียวเลย โอเค อ่ะลองดู ลองดู
โอเค
โอเค อันนี้น่าจะได้เยอะขึ้น
นั่งร้านคนแรกยังอยู่นะครับ คนนี้วิศวกรสนาม ออกแบบนั่งร้าน
ใช่ครับคนนี้ตรงนะฮะ
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูคนถัดมา Project Engineer ทำงานบนที่สูงบันไดนั่งร้านกระเช้านะครับ ถัดมา Scaffolding โอเค
อ่าอันนี้ตรงเลย
เป็น Scaffolding Base นะครับ โอเค Site Survey นะครับ ลองลงมานิดหนึ่ง Project Engineer
โอเค
Holding inspection โอเค scaffolding installation โอเค
นี่ได้อยู่โอเค
แบบนี้น่าจะตรงนะฮะ
ทีนี้
ครับค่อนข้างตรงครับผมถ้าเรากรองด้วยประสบการณ์สักสิบปีขึ้นไปได้ไหมฮะเพิ่มเติมนิดนึงฮะ
ครับ
สิบปีใช่ไหมครับ
สิบปี
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวลองดู
ทีนี้มันจะมีสองอย่างนะคุณอภพลสมมุติถ้าเรากรองประสบการณ์สิบปีขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะต้อง convince เขาให้ไปทำงานชลบุรีนะครับ
ใช่ใช่ครับเราแจ้งกับเขาว่าต้องไปทำที่ชลบุรีฮะ
วันนี้เป็น project engineer นะครับลองดูใน keyword ก่อนนะครับทีมงาน
ยังอยู่ที่ scaffolding เหมือนเดิมไม่หลุดแน่นอนนะครับ
ไม่หลุดไม่หลุดนะครับ
ครับผม
แต่อย่าง
แล้วก็พื้นที่ทำการทำงานเป็นชลบุรีด้วยนะครับประสบการณ์สิบปีเป็น
อ่าครับ
project engineer คนนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณอภพล
คือ ค่อนข้างตรงนะฮะ
เดี๋ยวลองดูคนถัดมานะครับ Project Engineer สไลด์ลงมานิดนึง จริงๆชลบุรีก็อยู่ใน choice หลายคนนะ แต่ด้วย scaffolding มันน้อย
ได้ครับ
ก็อาจจะเน้นที่ keyword เป็นหลัก
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแล้วตัวพื้นที่ที่ต้อง
location
เราอาจจะไปเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผม
location ต้องจีบเอาครับคุณอภพลว่าเออแบบอยากรู้ไปทำงานชลบุรีได้ไหมอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนว่าคนนี้น่าสนใจนะน้องป๊อปเพราะว่าพื้นที่ต้องการทำงานเนี่ยเป๊ะๆเลยเป็นระยองชลบุรี
อ่าครับผม
ใช่ครับในช่วง
โดยรวมแบบนี้ happy ไหมครับคุณอภพลกับผลลัพธ์ที่ขึ้นมา
โอ้ค่อนข้างเยอะครับข้อมูลฐาน Database ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างโอเคครับผม
จริงๆตำแหน่งนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณอรรถพลมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ครับแต่ว่าโดยรวมก็ฐาน Database ค่อนข้างเยอะครับขอบคุณมากครับผม
งั้นขอบคุณคุณอรรถพลด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณป๊อปเล็กป๊อปใหญ่มากครับ
ยินดีครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ